อ่าครับมาตีปลากระสูบกันนะครับน้ำแรงเมื่อกี้นะบางตีตรงนี้นะครับ แต่ว่ากัด ไม่โดนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะ ลองดูนะครับ มาดูจุดนี้กันอีกหนึ่งจุดเมื่อกี้น้ำบางตีแล้วนะครับ มีปลาออกมากัดแต่ว่าพลาด เดี๋ยวลองลองใหม่นะครับ เมื่อกี้ตีไปติดหญ้าแล้วมันกัดพลาด พลาดจังหวะนะ เดี๋ยวลองใหม่อีกที ยืนไม่สะดวก มันเป็นช่องน้ำที่ไหลลงคลองนะครับ โอ้โหโดนนะครับ น่าจะเป็นกระสูบ หรือว่าชะโด เอาปลาอะไร ปลาช่อนนะครับ เอ้ยช่อนหรือชะโด ชะโดนะครับชะโด ถึงว่านะครับเมื่อกี้ชาร์จแรงอยู่ ชะโดตัวเล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ ทำยังไงดี ชะโดนี่ที่จริงต้องจำกัดเอ้ยจำ <laughs> กำจัดจะบ้างนะครับ จะเอาไงดีเอาเก็บไว้ก่อนปลาหมัน ปลาหมันปลาหมันเก็บไว้ก่อน ถึงว่านะครับพอตีปุ๊บก็ออกมาชาร์จแรงเลยเมื่อกี้ เขาจะมาเป็นกระสูบนะครับตัวลงชะโด เก็บไว้ก่อน อ๋อไปลงไป ชะโดตัวเล็กนะครับ แล้วบางทีก็กลัวว่ามันจะติด หญ้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า <laughs> กลัวจะกลัวจะเสียเหยื่อเหมือนกัน โอเค ลองดูอีกทีนะ ลองดูอีกทีนะครับ โอ้โห ไม่เอานะครับ พุ่งออกมานะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นลูกชะโดอีกเหมือนกัน ลองดูใหม่ โอ้โห พุ่งออกมาใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าลูกชะโดหรือว่าอะไร เข้าข้างในอีกนิด โอ้ย กลัวมันจะไปติดหญ้านะครับ สงสัยลูกชะโดแน่นอน แม่นๆหน่อย แม่นๆหน่อยจ้า โอ้โหไม่เอา มันไม่เอามันไม่เอา อีกทีที่น่าจะเป็นลูกชะโดแน่นอนเลย โอ้โหโดนนะครับโอ้โหหลุด น่าจะเป็นลูกชะโดนะครับ หลุด โอ้โหเสียดาย โอ้โหโดน โดนนะครับโดนน่าจะเป็นลูกชะโดนะ ชะโดไหมโอเคชะโด โอ้โหหลุดอีก <laughs> โอ้โห ลูกชะโดเยอะจังน่าจะขึ้นมาจากบ่อดินนะครับ ชะโดบ่อดิน ชะโดนี่ทำลายระบบนิเวศนะครับต้องเอาออกใช่ไหม อ๋อลองใหม่อีกทีแม่นๆหน่อย อู้ยไม่แม่นไม่แม่น กลัวจะติดหญ้านะครับถ้าติดหญ้านี่ยุ่งเลย เอาแม่นๆหน่อย โอเค ติดหญ้าแน่นอนเลยติดหญ้าแน่นอนเลยอุ้ย เมื่อกี้มันพุ่งออกมาอีกนะครับ โอ้โหกอบัว ไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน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  ไม่รู้ติดแน่นหรือเปล่านะครับ ลูกชะโดอีกเช่นเคย โอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ <laughs> ลูกชะโด แสดงว่าตั้งฝูงเลยนะครับ นี่ ดูไซส์สวยอยู่เอาไปทอดได้นะครับ โอเคตัวที่สอง ไซส์สวยไซส์สวย อย่าดิ้นนะไอ้หนู ตัวนี้ติดแน่นหน่อย มีกองเชียร์นะครับ มีกองเชียร์ยืนดูอยู่ มีสาวๆยืนเชียร์อยู่ อ่ะ โอเคไปต่อ ไปต่อนะครับ มันมีกอบัวอยู่ โอ้โหชาร์จเลยนะครับ ไม่โดน โอ้โหติดยาติดยา โอ้โหโดน โดนนะครับโดนโดนโดน ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กอย่าหลุดนะครับ โอ้ยหลุด หลุดเลย <laughs> เสียดาย ติดไม่แน่นนะครับเมื่อกี้ เอาขึ้นยากนะครับตรงนี้ต้องยกอย่างเดียว โอ้ มันรู้แล้วมันไม่เอาแล้วจ้า เอาโดน โดนนะครับไม่รู้ติดแน่นหรือเปล่าตัวนี้น่าจะไซส์สวยนะครับ ไม่รู้หลุดไหม เอา โอเคไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ นี่ จะโดนอ้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสักครึ่งกิโลน่าจะได้นะ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่สามตัวแล้ว ตัวนี้ไซส์ดี ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดี ติดไอ้หนู ไอ้นี่ ใส่ด้วย ไป พาไปทอดได้นะครับ ช่วงหน้าฝนอดอด อดอด กินได้ทั้งนั้น สามตัวนะครับกับเหยื่อกากๆแต่ว่ากินดี โอเคนะครับมาดูผลงานกัน ที่หน้ากอริลล่านะครับที่จริงน้าบังตั้งใจว่ามาตีปลากระสูบนะครับแต่ว่า ปลาชะโดมันมากัด ปลาชะโดมากัดนะครับ ก็ พอได้อยู่ ครับหน้ากอริลล่า โอเค สุดยอด น้ำใหม่ๆนะครับ